สวัสดีครับพี่ครับ
ตลาดหุ้นตกหนักเลยนะ
ก็ดีนะผมว่านะ
เอามาดียังไงล่ะ
ก็ คือส่วนหนึ่งเนี่ยคือภูมิภาคเราไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมครับเราก็อาจจะปรับลดลงนะครับอาจจะเป็นแรงขายจากความกังวลเนี่ยตอนนี้ท่านในข่าวที่เขายิงกันก็ความกังวลเรื่องการเมืองถูกไหมครับว่า
อ๋อค่ะ
รัฐบาลเนี่ยมีการเดินสุดซอยเลยดันนิรโทษนะครับ
อืม
แล้วในขณะเดียวกันฝ่ายการก็พร้อมจัดคนออกมาต้อนรับเต็มที่นะครับถ้ามีกฎหมายนิรโทษมีการผ่านวาระ3นะครับ
อืมอืมอืม ค่ะอืม
ซึ่งพอยต์ตรงนี้เนี่ย มันก็น่าคิดแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยนะคือ
อืม
ตลาดหุ้นกับการเมืองเราเจอมาหลายช็อตไงครับแล้วการเมืองเนี่ยมัน ถ้าสังเกตคือถ้ามันชัดเจนว่าจะมีม็อบมีอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ววันที่มันชัดเจนมันก็เดี๋ยวหุ้นมันก็จะขึ้นเอง
อืมอืม
คือความการเมืองมันอาจจะน่ากลัวแต่ว่ามันช็อตระยะสั้นสิ่งที่ผมกลัวจริงๆคือกระแสเงินทุนที่มันไหลออกเพราะถ้ามันไหลออกเนี่ยมันจะถล่มขายไม่ยั้งแล้วมันใช้เวลาที่เราเห็นคือ3เดือนที่ผ่านมาไม่ได้กดลงอย่างหนัก
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นการเมืองมันจะเป็นแค่จังหวะสั้นๆเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้ผมกำลังคิดว่ามันเป็นการถูกเพื่อเอาของด้วยซ้ำไปจากพอร์ตโบรกเกอร์หรืออาจจะเป็นพอร์ตของคนในประเทศเรานี่แหละ
อืม อื
นะครับเพราะว่า
ม
ถ้าอย่างในพอร์ตโบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่วันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องทำแบบนี้แน่นอนเพราะเขาซื้อมาแต่28สิงหาจนถึงปัจจุบันเนี่ยซื้อไป1.2 หมื่นล้านเป็นไปไม่ได้พอร์ตโบรกเกอร์จะโหหุ้นเยอะขนาดนี้
อืม อืม
นะครับก็ต้องขายออกซึ่งทุนเฉลี่ยของเขามันก็อยู่ที่ 1,400 เศษๆเท่านั้นเอง
แล้วเราจะเอาไงกับเขาถ้าเขาขายออกมา
นะครับ เราก็สบายๆเรามีหุ้นอยู่เราก็ไม่ต้องกลัวถ้าเป็นการเมืองผมไม่ขายนะ
เรื่องการเมืองไม่ขาย
คือปกติแล้วผมเป็นคนที่พร้อมจะบอกนักลงทุนว่าวันนี้ต้องหนี พี่ม่อนยังจำได้นะครับวันนี้หนีกันเถอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอะไรที่การเมืองในประเทศหรือความกังวลในประเทศผมไม่ค่อยอยากจะหนี
อืม อืมอืม
นะครับถ้าจะหนีจริงๆต้องเป็นเรื่องกระแสเงินทุนที่มันไหลออกไม่มีสัญญาณอย่างนั้นนะครับค่าเงินบาทเราก็ยังเห็นกันอยู่ว่าก็ยังคลอเคลียร์อยู่ที่เหนือ31บาทนิดๆก็ยังมีกระแสเงินไหลเข้ามาในตราสารหนี้ซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็6วันจาก7วันที่ผ่านมานักต่างชาติก็ยังซื้อสุทธิในหุ้นไทยเพราะฉะนั้นโดยรวมผมว่ายังดูอาการต่อไปก่อนนะไม่มีอะไรให้เราต้องตกใจมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทำถ้า
ลงมาอย่างแง่ดีนะมันน่าซื้อออก
อ่ะน่าซื้อปิงตัวไหนล่ะว่ามา
โอ้ STPI เลยฮะลงมาแบบนี้ใช
STPI ใช่ไหมฮะ
่
ทำไมถึงให้ซื้อตัวนี้ล่ะคะ
STPI ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมี ประเด็นเรื่องการยื่นบิดประมูลงานใหม่ๆนะครับกำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็เป็นข่าวใหญ่ แต่นั้นมันไม่เป็นเรื่องสำคัญว่าเท่ากับว่าการรับรู้รายได้จากอิทิสเนี่ยมันจะโครงการอิทิสที่ออสเตรเลียเนี่ยมันจะเริ่มรับรู้รายได้มากขึ้นตั้งแต่ไตรมาส 4นี้เป็นต้นไป นะครับปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ากำไรมันก็เข้าเต็มๆอยู่แล้วไง โอกาสที่ปีหน้าจะไปมากกว่านี้แล้วอาจจะไปถึง30บาทมันมีสูงมากเลยนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะ
STPI ผมว่าลงมาก็น่ารับอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ถ้าไปอ่ะ
เบื้องต้นเนี่ยในระยะสั้นถ้าเราสังเกตคือเมื่อวันพฤหัสมันมีการไล่ราคาขึ้นมาถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วให้พี่ม่อนทายว่าเขาขายทำกำไรกันอย่างที่ไล่ขึ้นมาเมื่อวันพฤหัส
น่าจะขายแล้วมั้ง
ยัง
อ้าวเราจะเอาตรง
เพราะว่าตั้งแต่20 บาท 50จนถึง21 บาทมันมาจากออเดอร์เพียงออเดอร์เดียว
21 21 อ๋ออ๋อตรงนี้แหละอืม อืมอืมอืม
เพราะนี่เขายังไม่ได้ขายไม่นั่นกดลงมาแบบเนี้ย เราเข้าไปรับได้เลยนะครับเพราะว่าคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยต้นทุนเขายังอยู่ที่บริเวณนี้
อ๋อเท่าเขา
นะครับใช่มันก็ใกล้เคียงกับเขาไง
ถ้าจะขายกันที่เท่าไหร่อ่ะ
แล้วเข้าไปซื้อได้ เอาเบื้องต้นนะครับคือมันเบรก20.50 บาทขึ้นมาได้เป้าหมายก็20เบื้องต้นน่าจะเป็น23.30 บาทอะครับ
อืมเออตัวนี้มันแรงได้ตัวนี้มันจะแรงค่ะ
ครับอันนี้ช็อตแรกใช่ เนี่ยขอตัวเดียวเลยวันนี้
เออปิงแล้วมิ้นได้ดูป่ะเมื่อเช้าทำไมใครเคาะผิดอ่ะ
ก็คงมีคนคีย์ผิดแหละครับก็ไม่เป็นไรปล่อยมันคีย์ผิดไปเราก็คงไม่กล้าเข้าไปยุ่งเดี๋ยวเกิดคีย์ถูกขึ้นมาจะเรื่องใหญ่
อืม เคย อ่ะตลาดเอาอยู่ขนาดไหนคะปิงตอนนี้ 1,400
ครับ เบื้องต้นนี่คือก็หลุดแนวรับสำคัญไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
1,460 นะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ต่ำกว่า 1,444 นะครับคิดว่าเอาอยู่
อืม
1,444 เพราะว่า 1,444 เคยรับมาได้รอบหนึ่งก็ยังเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะยังแข็งอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วคนที่เล่นทางด้านทีเฟกล่ะคะ
ดังนั้น TFEX ก็เหมือนเดิมครับรอฟิวเจอร์ต่ำกว่า
หลุด 987เลยลงมา
SET 50 สักตอนนี้จริงๆเรามันน่าลองนะ
เท่ากันเออน่าลองไหม
ใช่ถ้าตอนที่เราคุยกันก็คือฟิวเจอร์สูงกว่า SET 50 เราไม่ต้องทำอะไร
ใช่
แต่ตอนนี้มันเท่ากันผมว่าเราก็ลงมาเยอะแบบนี้ก็ลองเปิดลองดูครับวัดดวงวันพรุ่งนี้ใช่
987นะ อ๋อเข้าลองนะกลยุทธ์ของปิงอ่ะ
ครับใช่ครับ
ทองก็อยู่เฉยๆใช่ไหม
ทองตอนนี้ยังอยู่เฉยๆอยู่ครับ
อ๋อ <laughs> เหมือนกันเลยโอเค
ครับ
ได้ปิงขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ